เอาแล้ว บันทึกยัง บันทึกนะ เมื่อกี้กูกดบันทึกมึงไม่บันทึกนะ เมื่อกี้กูเล่นเกมเนี้ยเกือบครึ่งชั่วโมงมึงไม่กดบันทึก กูก็ว่าอยู่ทำไมมันไหลลื่นจังวะ มึงให้ไม่แน่นะไอ้สัตว์ ทุกคนเดี๋ยวเพิ่งนะผมขอเคลียร์โปรแกรมแป๊บ ไหนสัตว์ บันทึกนะ มึงบันทึกให้จริงนะ เฮียหัวร้อนเลยสัตว์ ไอ้ห่าเมื่อกี้ผมถ่ายไป30กว่านาทีอะ30กว่านาที อ้าวแล้วกูมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ผมถ่ายไปเกือบ30นาทีอะ ผมงงทำไมแม่งมาเป็นแค่รูปภาพวะ อันนี้ก็มาสู่เกม Team Fortress นะฮะทุกคน เกมฟรีของ Steam พูดจากใจถึงแม้ผมจะมีเกมเสียตังค์นะ แต่ผมก็ยังชอบเล่นเกมนี้อยู่ เฮ้ย กูโดนยิงได้ไงวะ โอ้โห ปืนพ่อมึงยิงไปไกลขนาดนี้อะ ถึงถ้าแบบว่าเสียงไมค์ผมไม่ค่อยดีก็มันก็ไม่ดีตั้งแต่คลิปแรกแหละครับ เพราะชิบหายเลยทุกคน มึงนี่สิไอ้เหี้ย มันบังคับให้เรา อยากมีสปอนเซอร์จังเลยเนาะ แต่คลิปเราคนซับแค่300กว่าคน ให้กำลังใจตัวเอง ชิบหายแล้วห่อใช่ไหมนะ นั่นมันห่อใช่ไหมนะ อันนี้ก็อยู่แมปซอมบี้นะฮะ แมปพิมพ์ค้นหาว่าแมปหายยังเห็นกูอีกเหรอ นี่ก็คือแมปซอมบี้นะทุกคน ตอบซอมบี้ ค้นหาได้ครับ เกมนี้เกมฟรีครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะฮะ จริงๆผมเป็นคนพูดเพราะมากเลยฮะไอ้สัตว์เข้าใจไหม อ้าว ชิบหายแล้วผมรู้สึกไม่ดีไอ้ผมรู้สึก ไอ้สัตว์นี่กูเข้าไปโดน สวัสดี สวัสดี เย็บ มันขึ้นไม่ได้ กูขึ้นไปไม่ได้ไง ตูนี่ก็เปิดให้กูหน่อยก็ดี เอาดิยิงกูไม่ตายหรอกไอ้สัตว์กูสักยันมา ขึ้นมันขึ้นยังไงอะ เฮ้ย Are you serious? You serious me? You serious me? เฮ้ย เริ่มว่ะ โอ้ เก๋า สัตว์ ไม่ต้องขำสัตว์กูขึ้นไม่ได้ เออ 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 เบอร์อะไรสัตว์ ยับ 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 ยับโอ้โดนหนึ่งคนปะโดนหนึ่งคนปะแล้วเมื่อกี้มันโดนนะเว้ย มึงไม่ขึ้นเอาชิบหายเลยให้กูไปกันยังไง เดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ลง กูขึ้นไปก่อน กูขึ้นไปก่อน Come to me Guy come to me follow me follow me โอ้ยเหลือแค่คนเดียวครับมันจะเอาอะไรไปสู้ ใช่แล้วกูเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไมมาอยู่นี่ได้ไงอะ เฮ้ยฮอมันยังมาไม่ถึงไม่เหรอ Oh my god it's full bro เฮ้ยมันเปลี่ยนตัวได้ไง เปลี่ยนไม่ได้หน้าต่างอะเปิดให้กูด้วย วิชาดาบ ว้าว ว้าวเหือ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเอาตัว อะไรดีวะ ดี อุ้ยแล้วผมลงน้ำทำไมวะโอ้โคตรเมาเลยสัตว์ รู้สึกเมามากอะ ผมลงน้ำทำไมวะ อ๋อเพื่อนก็ลงเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยจะไปทันป่ะ2 วิอะพ่อมึงกูคนไม่ใช่เดอะแฟลช โอ้โหแล้วผมโอ้โหชิบหายแล้วฮอรอกูด้วยนะฮอรอกูด้วยฮอรอกูด้วย กูไม่อยากวิ่งไปฮออีกทีนึงอึดใจไว้ กูกำลังไปเว้ยฮอหัวคุย <laughs> ขึ้นไปดิไอ้โง่ไอ้โง่ขึ้นไป เราคือความหวังสุดท้ายความหวังเหี้ยอะไรล่ะ กูไม่รู้เลยกูจะเอาอะไรไปรอดเนี่ย เฮ้ยกูน่าจะโดดไปไม่ถึงใช่กูโดดไปไม่ถึงสัตว์ <laughs> งั้นมันไม่มีทางอะไรให้กูหรอก อ้าวเหี้ยแล้วไง เหี้ยแล้วไง เฮ้ยรอดว่ะเฮ้ยทุกคน มันคือปาฏิหาริย์ยังไงล่ะ จำไว้น้อง ตราบใดเจ้ายังมีความเชื่ออยู่เจ้าก็จะรอด ฮิวกูสิ Medic Medic มันไม่ขึ้นอ่ะ Medic โม Medic 6 ขวด เดี๋ยวผมไปดูโปรแกรมก่อนแป๊บนึงนะถ้าผมนิ่งอ่ะ เฮ้ยยังบันทึกอยู่โอเค เลิกงาม ยังดียังดีเว้ยยังบันทึกอยู่ อยากมีแฟนคลับจังเลยแฟนคลับอะ แฟนคลับอะที่ขับรถให้อะไม่คนละแฟนคลับอะ รู้สึกไม่ดีแล้วมั้งน่ะ ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นได้ฮะ ทักมาเลยฮะ หรือเมนใต้คลิปนี้นะฮะว่าอยากเล่นด้วย ถ้าพูดง่ายๆนะครับมาเจอผมได้ฮะในแมปนี้ตลอดผมไม่เคยเปลี่ยนชื่อฮะชิบหายแล้วกูโดนอะไรเนี่ยกูโดนอะไร เฮ้ยกูโดนอะไร เฮ้ยไม่เอาก่อนกูจะรอดมาถึงตรงนี้รู้ไหมมันยากขนาดไหน เนี่ยชิบหายแล้วทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ตายอ่ะ เอ้า ทำไมตายอ่ะ เหี้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้สัส มึงจะตัดกำลังพลง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เหี้ยมันตัดอย่างนี้เลยวะ <laughs> แล้วมันเหลือคนเดียวอะมันเกิดอะไรขึ้นวะ เนี่ยไม่มีคนเขียนคำว่า what the fuck ใช่ what the fuck ใช่ fuck อะ fuck ที่ไปกินอะ คนละ fuck แล้วใช่ เนี่ยมันคืองงมากเลยเว้ย ช่างแม่งไงกูว่า เฮ้ยกูไม่ตกอะรอบเนี้ย กูต้องถึงคนแรกอะ รอบเนี้ยกูต้องได้ขึ้นฮอเว้ย เฮ้ย ผมว่าคุณว่าบันไดไหนขาดนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย สัตว์ไอ้เซนกูคิดไว้ไม่มีเพศมึงเป็นเหี้ยอะไรกับลินเนี่ย เฮ้ยไงรอบนี้กูทันเว้ยทุกคนผมทันแน่นอน ข้าแม่งเว้ย รา ถ้าไม่ตาย ปานวารีอ้าวเอาเฮ้ยอ้าว what the fuck hello slash slash ไปเลย in the dark side มึงจะยิงอะไรขนาดนั้นมึงเห็นตัวมันเนอะ ไปกดไปทำหน้าที่ของตัวเอง จงไปทำหน้าที่ของตัวเองซะ สแลดสแลด ประตูเปิดแล้วประตูเปิดเฮ้ยอะไรอะไรอะไร ไอ้เหี้ย ไม่เอากูไม่ไปนะ อารมณ์อะไรวะ เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ย ไม่มีลมว่ะ เต้นดิรออะไรอ่ะลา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  ตามได้ไงวะ กูเลิกเต้นแล้วอะเออ เฮ้ยนี่แล้วไง ก็มาเซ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  เฮ้ยทางนี้ก็มีนี่หว่า ดูดิว่าแม่งจะ What the fuck อีกไหมครับ เฮ้ย ผมเสียวตกว่ะ อยู่บนฮอนี่แม่ง เดี๋ยว รูปแบบนี้ ตัววงกลมแบบนี้ อย่างนี้ก็มี ผมว่ามันเหมือนเลโก้มากเลยนะ ฮอกำลังขึ้นเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นได้แล้วไอ้สัตว์ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เฮ้ย มัน เฮ้ย สัตว์ เฮ้ย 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 ผมกดย่อเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย กูไม่เอา กูอุตส่าห์รอดมาตั้งนาน ไอ้สัตว์มึงจะตัดกำลังพลกันอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เห็นไม่ทำอะไรหน่อย กูมาเล่นนะ กูไม่ได้มาแบบ ไอ้สัตว์แม่งเอ้ย เอาแล้วครับ บินดิ ขึ้นดิ ขึ้นได้แล้ว ไอ้สัตว์มึงติดพื้นไปบางทีอ่ะ มึงติดพื้นไป เออ ไอ้ห่ารัก ด็อกเตอร์ หน้าคุณดูซีเรียสนะ หน้ามึงดูซีเรียสนะ ไม่ต้องกลัวหรอก มึงกับผมอ่ะ ผมไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน slash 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 touch touch ใครเอ่ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลย อยู่นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย มันเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนปืนใหญ่อ่ะ ผมว่ามันคงไม่ยิงมาอย่างนี้หรอกมั้ง กดชิปนานไปเดี๋ยวเกมหลุดนี่ฮะ ไป ไอตัววิ่งอ่ะ ไอพวกตีนหมารีบไปเลย นั่นแหละ กลับมา เออ เก่งมาก ไอ้ลูกพ่อ เฮ้ย ผมยังไงผมก็ต้องอยู่จนจบเกมอ่ะ ชิบหายแล้ว ทุกคนหลังเข้าแน่เลย ฝันแม่ง ฝันแม่ง อย่าฝันว่าจะไม่ได้ตุยเพื่อนผม ผมคุมกันอยู่ เหี้ยแล้วไง ทุกคน <laughs> เกมแม่งเหมือน 6 นาทีจริงเปล่าวะ แม่งโคตรนานเลย เฮ้ย ชิบหายแล้วประตูเข้า เฮ้ย อย่าทำอย่างงี้ Don't come Don't come Don't come มึงห้ามมาตรงนี้ ไอสัตว์ มึงฮอก็รีบไปแล้ว <laughs> นั่นแหละ ผมจะไม่กดปุ่มเลยครับ ผมจะกดแค่นั่งเว้ย ให้ยืนอยู่ปกติก็พอละ กลัวแม่งปุ๊บปุ๊บตกไปข้างล่างกูร้องไห้เลยนะ เฮ้ย ตัวคุ้นเนาะ เหมือนเกมบางอย่างอะ เหมือนเกมคุ้นๆอะ ไม่อยากพูดอะ เพราะผมไม่มีเงินซื้อเกมนั้น ไม่อยากบอกละ ต้องการคนสปอนเซอร์ อยากให้คนโอนสัก10 บาท 15 บาทก็ยังดี พูดแล้วเศร้า เหี้ยแล้วไง ตรงนี้คุ้นๆเนาะ <laughs> 9 วิ 9 8 7 6 6แล้วไอ้เหี้ยรีบกลับมา 3 2 1 coming อ้าวเขียวคุณงี้คุ้นๆนะ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ฮิวกูด็อกเตอร์ฮิวกูสิ ด็อกเตอร์ เออด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ตายโหงแล้วกูไปแล้วเออ เป็นการตัดกันลงทุนที่ส้นตีนมาก มึงเปลี่ยนด่านเลยนะไอ้สัส มึงเปลี่ยนด่านเลยนะไอ้สัส เฮ้ยผมมีวิธีรอดละ อะไรอ่ะ นี่ไงผมมี การอมตะ กูไม่ไปกลางแน่ๆอะรอบเนี้ย เฮ้ยกดดิ้งทำไมอ่ะไอ้สัสกูจะกดเปลี่ยนปืน ดูเอาแล้วกันเออผมบอกแล้วว่าแม่งเป็นเหี้ยกำลังซ้ายพวกมึงก็ไม่รู้ พวกมึงไม่รู้เหรอว่าแม่งน่ะ ว่าแม่งทำอย่างเงี้ยมากี่รอบแล้ว เอ้า อ้าว What the อ้าวเหี้ยกูเป็นซอมบี้เลย เพราะกูโดดเข้า ใบพัดเนี่ยนะ Fuck again ใช่ใช่เลย กูตายเพราะว่ากูเข้าพัดเนี่ยนะ มึงเอาสมองส่วนไหนคิดวะ แล้วเมื่อกี้มึง4 วิ แล้วมึงไม่ให้กูกดเกิดเหรอไอ้สัส มึงรีบไปเลยนะสเกล เหี้ยงงว่ะ มึงอย่าเลือกด่านนี้อีกนะ สัตว์ กูแม่งเห็นแล้วไม่อยากขึ้นเฮลิคอปเตอร์อีกเลยเฮ้ย เยอะ มันยิงได้เหรอโอ้โหไม่ต้องมีก็ได้เนี่ย เฮ้ยสเกลมันกดโดด2 ทีได้ไม่หรือ แล้วมันกดคนอื่นกดได้แล้วกูกดไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ <laughs> เจ๋งว่ะ โอ้โหมันอยู่ขนาดนี้มึงฆ่าไม่ได้มึงโอ้โหโคตรเสียชาติเกิดอะ อื้อหือต้องโดนเพราะกูนี่แหละพวกมึงอะ กูน่ะนักฆ่าในตำนานไอ้สัตว์กูนักฆ่าในตำนาน ขอโทษได้ป่ะกูขอโทษกูขอแค่ไป กูจะไปแค่ตรงประตูอ่ะ รอนอ้าวไอ้เหี้ยรอกูตกตึกเลย ยังจะยิงคู่กูอีก <sighs> เหนื่อยใจว่ะทุกคนเขาทำยังไงอย่างงี้ ทำไมอ่ะ คิดว่ามึงอยู่เหนือแล้วมึงจะชนะเหรอวะ ฮ่าฮ่าฮ่าเหี้ยอะไรมึงตายแล้ว มาแม่งเลย เฮ้ยเป็นคนอื่นเขาโดด2ทีได้วะกูโดดไม่ได้วะ แล้วมึงจะท่วมอ่ะมึงเหลือไปทำเตี้ยอะไรเนี่ยแค่เนี้ย โอ้โหสัตว์รู้สึกเสียง sniper พันหู เฮ้ยเดี๋ยวคนจะได้ลองแล้วว่านี่คืออะไรวะ ไม่ทันทำอะไรเลย อะไร เฮ้ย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 ยิงกูดิเอ้ยมันยิงว่ะ <laughs> เฮ้ยกูคิดไปเองวะ เฮ้ยจริงๆแม่งไม่ได้ยิงว่ะ นี่แล้วกูจะขึ้นยังไง เฮ้ยมันเป็นปืนใหญ่จริงด้วยว่ะ เจ๋งไอสัตว์กูมาอีกรอบหนึ่งดิ ยิงดิ มาดิ เฮ้ยมันกูเข้าไปได้อะ ไอสัตว์กูได้ยอมเดินมานี่เลยนะ เฮ้ยมันไม่ต้องเลี้ยงหรอกจริงอะจริงๆแล้วไม่ต้องเลี้ยง เฮ้ย มึงไม่ต้องยิงกูก็ได้นะแค่เนี้ย <laughs> มึงไม่ต้องยิงกูก็ได้แค่เนี้ย อย่าหวังเลย time end no after อย่า สัตว์แล้วกูจะขึ้นไหน ฮ่าฮ่า เนี่ยกูดูก็ได้ขนาดอย่างมึงพวกมึงก็ตายมีพวกมึงก็ต้องโดนเฮ้ยมันมาได้ไงวะ หลงทางเหรอน้องหลงทางเหรอ ไม่อยู่ไหนวะ ทำไมอ่ะ มึงไม่รอดอยู่แล้ว ไม่ต้องหนีสัตว์ โอ้กูยอมตามมาเลยเนี่ยเออ พอแล้วมันตายแล้วไอสัตว์จะขับทำเหี้ยอะไรละ เดี๋ยวมันก็ตายใช่ป่ะเนี่ย ยังไงมึงก็ไม่รอดเดี๋ยวมึงก็โดนลมควันอยู่ดี เชี่ยแล้วกูขึ้นยังไงล่ะ จุดหมายอยู่แค่เอื้อมมือ แต่เอื้อมไม่ถึงสักที อ๋อมีทางขึ้นอ๋อกูก็โง่ตั้งนานสัตว์เอ้ย <laughs> ไม่ต้องขึ้นก็ได้ บินมาแล้ว โอ้โหตามมันด้วยความเร็วสูงหนาวว่ะผมเปิดแค่แอร์20เองนะฮะ ตอนนี้กำลังขึ้นไปครับหน่อย ตอนนี้พวกมันตายแน่ตายหมดแน่หมายถึงพวกกูเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูขอโทษได้ปะไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อน โอ้แล้วกูตกมาข้างล่าง โอ้โหดีแล้วที่ไม่ตก เฮ้ยเอ้ยสเต็ปสเต็ป ทำไมอ่ะโอ้กูตกอีกแล้วอ่ะนี่นะ เออ respawn easy game easy life ไม่ easy แล้วมานี้ผมจำได้ครับ นี่มันจุดมอบตัวนี่หว่า ชิบหายแล้วกูต้องกูตายกูตาย ไอ้ตัวไหนรอดปะ เนี่ย ไอ้เนี่ยนะ spy เนี่ยนะ อย่ากดนะ9 8 8แล้ว ไม่ PG อะไรแค่ตาเดียวอย่ามาเก่งไอ้น้อง พี่ผ่านมาเยอะ พี่โดนพัดลมพัดตายอ่ะ รอบนี้กูไม่พลาดแน่รอบนี้กูไม่โดดเข้าพัดลมแน่ มาดิ มาดิแน่จริงมึงนี่เอามาดิกูไม่โดดลงแน่ กูลงตรงเนี้ย สัตว์เอ้ยแม่ง ขายหน้าชิบหายเลย โดนใบพัดปั่นตายเฮ้ยแล้วมึงลงมาได้ไงวะ เฮ้ยมันมีทางนี้นี่หว่าทางนี้นี่นะ มึงทำงานกันเลยนะพวกมึงอะ ง่วงนอนว่ะ ควันยังวะ